จริงๆแล้วสิ่งของเหลือใช้เนี่ยเป็นปัญหาของโลกเป็นปัญหาของเรา ถ้าเราแยกแยะมันจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะไปทำประโยชน์ได้หมดเลย พอเห็นอะไรที่คนในเมืองทิ้งเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของทิ้งอ่ะมันคือของที่สามารถไปใช้ใหม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกผูกพันในใจว่าไม่มีอะไรที่ทิ้งในโลกเพียงแค่ว่าเราจะเอาไปใช้อะไรมัน อันนี้คือถุงที่เราไว้ใส่ของใส่พืชผักผลไม้หรือว่าแกงถุงทั้งหลายนะครับเราใช้เสร็จส่วนใหญ่เราจะทิ้งถังขยะ อันนี้จะเป็นพลาสติกที่จะอยู่กับโลกใบนี้ไปอีกนานนะครับ อยู่ดีมีความคิดอันนึงมันแวบขึ้นมาว่าเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ คือมันมีอันนึงที่ผมคิดเสมอว่ารุ่นเราเนี่ยรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่สร้างขยะเยอะสุดมองว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างกลวิธีหรือว่าสร้างสร้างแรงจูงใจให้คนอื่นช่วยกันทำนั่นหมายความว่ามันก็จะเกิดประโยชน์กับกับทุกคนก็เลยมาคิดประดิษฐ์เรื่องของการทำเรื่องทำพลาสติกเป็นน้ำมัน กระบวนการที่เราผลิตน้ำมันจากถุงพลาสติกนะครับก็เริ่มจากการเป็นนักประดิษฐ์ที่เราประดิษฐ์สิ่งของเข้ามาใช้เองนะครับพอเราใช้เองใช้ได้ตอนนี้การประดิษฐ์ของเราก็จะมีพลังในการที่จะทำประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมยุทธการมากพันธุ์นะครับชื่อเล่นชื่อเอกนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือเรียกว่าอาชีพนักประดิษฐ์นะครับ